รถ Nissan Serena นะครับ เช็ค ก่อนถอดซ่อมนะครับ ระบบเดิมๆติดรถมาก็เป็นระบบน้ำยา อาร์ สิบสอง นะครับ หัวเติมก็ยังเป็น อาร์ สิบสอง อยู่ รุ่นนี้เครื่องยนต์อยู่ ใต้เบาะนะครับ ถือว่าอยู่กลางรถเลยนะฮะ กลางรถเลยนะฮะ ตัวนี้ข้างล่างก็จะมีพัดลมอยู่ตัว นะฮะช่วยในการดึงความร้อน ซึ่งหม้อน้ำอยู่ด้านหน้า อันนี้ตรงนี้จะโล่งๆนะฮะ โล่งๆ หม้อน้ำอยู่ด้านหน้า หม้อน้ำก็จะมีพัดลมไฟฟ้าอยู่สองตัว นะฮะ สองตัว รถคันนี้ผ่านการซ่อมนะฮะ ถือว่าโดยช่างผู้มีประสบการณ์นะฮะ มีการ modify ดัดแปลงอะไร มาก่อนนะฮะตัวนี้ ด้านหน้าก็ แผงแอร์นะฮะ แผงแอร์ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแผงแบบลามิเนตแล้วนะฮะ ลามิเนตละ พัดลมไฟฟ้านะฮะ พัดลมไฟฟ้าตัวนี้ก็ คือมองแป๊บเดียวทุกคนก็จะรู้แล้วนะว่ามันเป็นพัดลมดูด มันควรต้องอยู่ด้านในรถนะฮะ แต่เอามาติดด้านนอกกัน ก้นนูนๆนี้นะฮะ มอเตอร์ blow นะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ blower อยู่ด้านนอก สภาพคอมแอร์นะครับ สายน้ำยาก็มีคราบรั่วนะฮะ คราบรั่ว ตัวนี้ก็จะมีพัดลมอยู่หน้าอยู่หนึ่งตัวนะฮะเนาะ ช่วยในการดึงดึงอากาศที่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้ที่เรามองอยู่นะฮะ ก็จะเห็นคราบน้ำมันคราบคอมอะไรเยอะแยะนะฮะ หมุนหน้าคอมดูนะฮะ ได้ยินเสียง เสียงภายในคอมนะครับ ตู้หลังนะครับ ตัวนี้นี่มีช่องลมอยู่ด้านหน้า แต่ตัวตู้จะดูด้านข้างนะฮะ อยู่ด้านข้าง อยู่ด้านข้าง ต้องรื้อ ช่องเก็บของด้านข้างนั้นออกถึงจะเจอตู้แอร์นะฮะ มาดูด้านบนของคอมแอร์นะครับ ก็เยิ้มนะฮะ เยิ้ม ฉ่ำด้วยน้ำมันนะฮะ แล้วคอมภายในก็มีการเสียดสีมีเสียงดังแล้วนะฮะ เปิดกุญแจครับ เปิดกุญแจนี่มีพัดลม ทำงานนะฮะ ก็คือตัวหน้าผ่าน ผ่านกุญแจนะฮะ ต่อผ่านกุญแจ ปิดกุญแจครับ นะครับ ตัวนี้ต่อผ่านกุญแจนะฮะ ถ้าต่อผ่านกุญแจในเวลารถวิ่งมันก็ทำงาน ฝนตกมันก็ทำงาน นะฮะ กลางคืนแดดไม่ร้อนมันก็ทำงาน คือถ้ารถคันนี้ติดเครื่องเมื่อไหร่ พัดลมตัวนี้ทำงานตลอด นะครับ อ่า ตัวนี้มีพัดลมตัวนี้ทำงานตัวเดียว ลองเปิดอีกทีครับ สองตัวนี้ไม่ทำนะฮะ สองตัวไม่ทำ นะครับ ตัวข้างล่างก็ไม่ทำ ตัวข้างล่างก็ไม่ทำ พัดลม ออกครบครับ ลองเช็คดู อ่า ตู้หลังออกเนาะ ในตู้หน้านี่ออกครบนะ ก็ ลองกดตู้หน้าไล่ไล่ไล่ลง สอง สาม แทบไม่เห็นความแตกต่าง นะอันนี้แทบไม่เห็นความแตกต่างของ แรงลมข้างหน้านะครับ ตู้หลัง พัดลมออกนะครับ จริงตู้หลังนี่มันจะมีรีโมทนะฮะ แต่ก็ตั้ง control พร้อมกับข้างหน้าได้นะฮะตัวนี้ แสดงว่ารีโมทตัวนี้หายแล้ว เพราะว่าเป็นแอร์รีโมทนะฮะเป็นรุ่นแรกๆของระบบแอร์แล้ว นะคือมีระบบแอร์มีเซ็นเซอร์นะฮะมี นะครับ ตัวนี้ด้านหลังยังเป็น speed หนึ่ง สองครับสามครับ สี่ครับ โอเคครับ ปิดกุญแจครับ อ่าปิดกุญแจพัดลมหน้ารถก็หยุด ต่อผ่านไฟ on นะครับ รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์ สี่แสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับ วัดแรงดันนี่ไม่มีน้ำยาเลยนะครับแสดงว่าระบบ รั่ว นะรั่วแล้วก็เป็นสาเหตุทำให้แอร์มีปัญหาเรื้อรังนะฮะเดี๋ยวถอด ถอดเช็คก่อนนะฮะคันนี้เราเสนอเจ้าของรถแล้วว่า ตีค่าแรงถอดเช็คไว้ก่อน
ต่อพัดลมถ้ากูยกนี่ออกมันจะยกพัดลมออกได้เลย
แต่ว่ามันต้องถอดขอบพัดลมอ่ะก็มัน มันจะกำนะถ้าจับออกได้ก็จับออกเลยถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาพัดลมออก
ต่อตรงรูปมันบังหน่อยเดียวอ่ะ
หน่อยเดียวอะครับนะ
ก็พอพอดีเหมือนจะใส่
ว่าดูหน่อย
นั่นเนี่ย
โอ้โห สิบสองเดือนเก้าห้าห้า
เออ
กี่ปีแล้วเนี่ยห้าห้า อือหือ
ได้เปลี่ยนแค่ ตัดคอมาให้เราอ่ะ
สิบสองเดือนเก้าห้าห้าอ่ะว่ากันไปตู้ออกมาแล้วครับ ตู้หลังครับ ตู้หลัง ตัว Nissan Serena
หายตีขนาดนี้นะ
อ่าครับ
อะไรเต้ เฮ้ย
แผงแอร์ออกมาแล้วนะครับตัวนี้
โอ้มันแน่นสักหน่อย โม่ใกล้
อันนี้คือไดเออร์นะครับ สภาพตัว expansion valve นะฮะของตู้หลัง ภายในท่อทางเดินน้ำยาแอร์ของ รถ Nissan Serena นะครับ ตัวนี้เป็นท่อเข้าตู้แอร์ มันเป็นผงเป็นขุย แบบนี้นะฮะ ก็ทำให้ระบบแอร์มัน ทำงานได้ไม่ดี เห็นไหมครับ ซ่อมไปใช้ไป นะฮะเศษตะกอนเศษ โลหะผงพวกนี้ก็ไปอุดตันนะฮะ อุดตันในตัวกรองน้ำยาเข้าไปวิ่งในระบบ อุดตันในแผงนะครับ เล็ดลอดออกไดเออร์ก็ไปอุดตันในแผงนะฮะ